ตำนานเซียนปีศาจสะท้านภพหมัวเทียนจี บทที่ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเก้า อสรพิษปีศาจหมางกู ขณะที่เกิดปรากฏการณ์ประหลาดขึ้นในห้วงเหวด้านใน กลุ่มคนต่างๆที่ซุ่มซ่อนรอคอยอยู่ในบริเวณใกล้เคียงต่างก็เตรียมพร้อมออกเดินทางกันทันที บนภูเขาที่ปกคลุมไปด้วยป่าทึบแห่งหนึ่งบริเวณรอบนอกของห้วงเหวด้านใน บนท้องฟ้าเหนือป่าทึบแห่งหนึ่งพลันมีเงาคนวาบขึ้น ร่างของหลิ่วหมิงและเจ้าเชียนอิงปรากฏออกมา เจดีย์ห้วงเหวปีศาจในที่สุดก็เปิดออกแล้ว เจ้าเชียนอิงกล่าวขณะจ้องมองทะเลหมอกสีดำที่ปั่นป่วนในระยะไกล ดวงตางดงามเปล่งประกายเจิดจรัส เวลาไม่คอยท่า ขณะที่เจดีย์ห้วงเหวปีศาจเปิดออก ปราณพิษศพปีศาจบริเวณรอบห้วงเหวด้านในจะอ่อนกำลังลงอย่างมาก มีเวลาไม่มากนักรีบฉวยโอกาสนี้เข้าไปข้างในตอนนี้เลย ซุ้มเสียงของหมัวเทียนพลันดังขึ้น เมื่อได้ยินเช่นนี้หลิ่วหมิงและเจ้าเชียนอิงก็มีสีหน้าเปลี่ยนไปเล็กน้อย คนทั้งสองหันมาสบตากันคราหนึ่ง บนร่างพลันเปล่งประกายแสงขึ้นพร้อมกัน จากนั้นก็กลายเป็นลำแสงเหาะเหินสองสายพุ่งทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า ลำแสงเหาะเหินของคนทั้งสองพุ่งผ่านอากาศเป็นเส้นโค้งดุจสายรุ้ง จากนั้นก็พุ่งทะยานเข้าไปในสายหมอกสีดำอันปั่นป่วนที่อยู่เบื้องหน้า หลิ่วหมิงรู้สึกว่าทุกสิ่งเบื้องหน้าเป็นสีดำ รอบด้านล้วนมืดสนิทแทบมองไม่เห็นทิวทัศน์โดยรอบอย่างชัดเจน ปราณปีศาจและปราณศพอันหนาแน่นผสมกับลมหยินที่พัดมาจากทั่วทุกทิศทาง ทำให้หลิ่วหมิงรู้สึกเหมือนตกลงสู่ห้วงนรกก็ไม่ปาน ในช่วงหลายวันมานี้ หมัวเทียนได้อธิบายเรื่องผืนหมอกสีดำนี้ให้หลิ่วหมิงฟังแล้ว ปราณพิษศพปีศาจนี้มีพิษร้ายแรงกว่าพิษทั่วไปอย่างมาก ปราณปีศาจและปราณศพที่บรรจุอยู่ภายในนั้นก็มีความพิสดารอย่างยิ่ง เมื่อผสานรวมเข้าด้วยกันจึงก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงบางอย่างขึ้น ทำให้มีพลังในการติดเชื้อที่แข็งแกร่งอย่างยิ่ง แม้แต่มนุษย์ปีศาจระดับดาราพยากรณ์ หากสัมผัสกับมันเป็นเวลานานก็ไม่อาจต้านทานได้ ร่างกายจะเกิดการเปลี่ยนแปลงจนกลายเป็นร่างซากศพ ส่วนเผ่าพันธุ์อื่น เนื่องจากร่างกายแปดเปื้อนปราณปีศาจทำให้สูญเสียสติสัมปชัญญะไปทันที พลังโจมตีของพิษศพปีศาจนั้นทรงพลังอย่างยิ่ง สมบัติวิเศษทั่วไปไม่สามารถต้านทานได้เลย มีเพียงสมบัติวิเศษที่เป็นธาตุหยางบริสุทธิ์บางชนิดเท่านั้นที่มีฤทธิ์ยับยั้งมันได้บ้าง แต่ด้วยสภาพภูมิประเทศของแผ่นดินหมื่นปีศาจ สมบัติวิเศษประเภทนี้จึงหาได้ยากยิ่งนัก ดังนั้นวิธีที่ดีที่สุดในการผ่านชั้นหมอกพิษนี้ก็คือ การบินผ่านมันไปโดยเร็วที่สุด ขณะที่หลิ่วหมิงและเจ้าเชียนอิงบินเข้าไปในทะเลหมอกสีดำ ขุมกำลังต่างๆในบริเวณใกล้เคียงกับห้วงเหวด้านในก็บินรุดหน้าไปทันทีเช่นกัน ต่างเปิดใช้งานประกายแสงคุ้มครองกายหลากหลายสีสัน และดำดิ่งเข้าสู่ทะเลหมอกด้วยความเร็วสูง เงาดำสายหนึ่งกระพริบวาบขึ้นที่ข้างกายของหลิ่วหมิง ร่างของหมัวเทียนปรากฏขึ้น หมัวเทียนโบกมือเรียกแผ่นจารึกขุนเทียนออกมา ประกายแสงสีเทาขาวแผ่กระจายออกมาและควบแน่นกลายเป็นโล่คุ้มกันชั้นหนึ่ง ครอบคลุมคนทั้งสามไว้ภายใน เมื่ออยู่ภายใต้การครอบคลุมของประกายแสงสีเทาขาวจากแผ่นจารึกขุนเทียน ปราณปีศาจรอบด้านจึงถูกสกัดกั้นไว้ภายนอกทันที เมื่อหลิ่วหมิงเห็นฉากนี้แววตาก็เป็นประกายวาบขึ้น แม้แผ่นจารึกขุนเทียนสามารถสกัดกั้นปราณมืดรอบด้านได้ แต่หลิ่วหมิงก็ไม่คิดฝากชีวิตและโชคชะตาของตนเองไว้กับหมัวเทียนได้อย่างวางใจ ความคิดในใจพลันเคลื่อนไหว เสียงฟ้าร้องคำรามพลันดังกึกก้องขึ้นทั่วร่าง เส้นสายสีทองนับไม่ถ้วนพลันพุ่งออกมา และกลายเป็นอสรพิษสายฟ้าสีทองมากมายขดตัวพันอยู่รอบกายของหลิ่วหมิง ราวกับหลิ่วหมิงกำลังสวมชุดเกราะสายฟ้าอยู่ก็ไม่ปาน พลังแห่งสายฟ้านี้มีผลยับยั้งอย่างมากต่อปราณปีศาจและปราณศพ ด้วยเกราะป้องกันนี้ แน่นอนว่าหลิ่วหมิงก็ไม่ต้องกังวลอันใดในที่นี้อีกต่อไป เจ้าเชียนอิงที่อยู่ด้านข้างไม่รู้ว่าสวมชุดเกราะอ่อนรัดรูปสีแดงอ่อนชุดนั้นไว้ตั้งแต่เมื่อใด ร่างกายของนางเปล่งแสงสว่างไสว เห็นได้ชัดว่านางได้เตรียมตัวมาเป็นอย่างดี แต่ถึงกระนั้นหลิ่วหมิงก็ยังคงเห็นแววตาหวาดกลัวอย่างลึกซึ้งในส่วนลึกในตาของนาง เมื่อหมัวเทียนเห็นภาพนี้แววตาก็เปล่งประกายวาบหนึ่ง จากนั้นก็หัวเราะเบาๆและเอ่ยขึ้น ที่นี่เป็นเพียงด่านทดสอบแรกในการเข้าสู่ห้วงเหวด้านใน หากเจ้าสูญเสียพลังเวทในที่นี้มากเกินไป เกรงว่าเจ้าอาจประสบปัญหาในภายหลังแล้ว ขอบคุณมากสำหรับคำเตือนแต่พวกเรารู้ดีว่ากำลังทำสิ่งใดอยู่ หลิ่วหมิงเอ่ยตอบด้วยน้ำเสียงราบเรียบ แต่ไม่ได้เก็บสายฟ้ารอบตัวเข้าไป สำหรับพลังเวทในตอนนี้ของหลิ่วหมิง การสิ้นเปลืองพลังเวทเพียงเท่านี้ย่อมไม่นับว่าเป็นอันใดอยู่แล้ว ดวงตางดงามของเจ้าเชียนอิงเป็นประกาย นางก็ไม่ได้เก็บชุดเกราะบนร่างเข้าไปเช่นกัน หมัวเทียนเพียงหัวเราะแห้งๆสองสามครั้งและไม่ได้เอ่ยอันใดอีก ทั้งยังคงเปิดใช้งานแผ่นจารึกขุนเทียนต่อไป ให้ปลดปล่อยรัศมีสีเทาขาวผืนใหญ่ออกมาเพื่อคงสภาพโล่คุ้มกันเอาไว้ พิษศพปีศาจรอบด้านเหล่านี้ค่อนข้างเหนียวหนืด ฉุดดึงลำแสงเหาะเหินของคนทั้งสามไม่ราวกับเป็นของเหลวก็ไม่ปาน ทำให้ไม่สามารถเร่งความเร็วได้เลย โชคดีที่แผ่นจารึกขุนเทียนสามารถสกัดกั้นปราณมืดเหล่านี้ได้ จึงไม่จำเป็นต้องเป็นกังวลมากเกินไป ทันใดนั้นพลันมีเสียงกู่ร้องแกวกๆดังสะท้อนเข้ามา ปราณมืดเบื้องหน้าเกิดการปั่นป่วน วิหกยักษ์สีดำสองตัวบินออกมา พวกมันก็คือแร้งอสุภะ พวกมันก็พุ่งเข้าใส่คนทั้งสามอย่างรวดเร็ว แววตาของหลิ่วหมิงเป็นประกาย พลางอ้าปากพ่นประกายมีดสีเขียวสว่างสุกใสสายหนึ่งออกมา ซึ่งก็คือมีดแก่นปีศาจเขียว ประกายมีดกระพริบวาบ ร่างของแร้งอสุภะทั้งสองก็ถูกบั่นออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ซากศพร่วงหล่นลงไปในสายหมอก พิษศพปีศาจที่นี่ทรงพลังถึงเพียงนี้ แต่แร้งอสุภะพวกนี้กลับสามารถมีชีวิตอยู่รอดในที่นี้ได้ช่างน่าเหลือเชื่อจริงๆแววตาของเจ้าเชียนอิงเป็นประกายขณะเอ่ยขึ้นอย่างค่อนข้างประหลาดใจ นี่ก็ไม่น่าประหลาดใจแต่อย่างใด แร้งอสุภะเหล่านี้ อันที่จริงเป็นสายพันธุ์ที่กลายพันธุ์มาจากสัตว์ปีศาจบางชนิดที่ได้รับพิษศพปีศาจในที่นี้ พวกเจ้าต้องระวังให้ดี ในหมอกพิษนี้ไม่ได้มีสัตว์ปีศาจเพียงหนึ่งหรือสองชนิดเท่านั้น ในบรรดาสัตว์ปีศาจเหล่านั้น ยังมีบางตัวที่ทรงพลังเทียบเท่ากับระดับดาราพยากรณ์และระดับเชี่ยวชาญมหัศจรรย์อีกด้วย หมัวเทียนกล่าวด้วยน้ำเสียงเรียบเฉยไม่สะทกสะท้าน ขณะที่เร่งเร้าแผ่นจารึกขุนเทียนไปด้วย เมื่อได้ยินเช่นนี้หลิ่วหมิงและเจ้าเชียนอิงก็มีสีหน้าเปลี่ยนไปเล็กน้อย คำพูดของหมัวเทียนเพิ่งสิ้นสุด ก็มีเสียงกู่ร้องดังมาจากในสายหมอกสีดำ ค้างคาวสีดำที่เต็มไปด้วยลวดลายปีศาจขนาดประมาณจ้างเศษสองตัวก็พุ่งเข้ามา ฟึบฟึบ ธนูแสงสีม่วงหนาแน่นผืนหนึ่งพุ่งออกมา บทขยี้ค้างคาวทั้งสองตัวจนแหลกละเอียด เจ้าเชียนอิงกำลังดึงสายธนูสั้นลายม่วงในมือ เมื่อรวมกับชุดเกราะอ่อนสีแดงบนร่างแล้ว ดูองอาจกล้าหาญและสง่างามอย่างยิ่ง พวกเจ้าไม่ต้องกังวล พิษศพปีศาจนี้อ่อนกำลังลงมากแล้วและไม่ได้มีบริเวณกว้างขวางมากนัก ใช้เวลาเพียงหนึ่งเคอก็สามารถผ่านไปได้แล้ว หมัวเทียนกล่าวเช่นนี้ออกมา เมื่อได้ยินเช่นนี้พวกหลิ่วหมิงทั้งสองก็รู้สึกโล่งใจเล็กน้อย ระหว่างทางหลังจากนั้น คนทั้งสองก็เผชิญกับการโจมตีของสัตว์ปีศาจจำนวนมากในหมอกพิษ นอกจากนี้ยิ่งเข้าใกล้ห้วงเหวด้านในมากเท่าใดก็ยิ่งมีสัตว์ปีศาจปรากฏตัวมากขึ้นเท่านั้น โชคดีที่ดวงของคนทั้งสองไม่เลวนัก จึงไม่ได้เผชิญกับสัตว์ปีศาจที่ทรงพลังอย่างยิ่ง นอกจากสัตว์ปีศาจระดับดาราพยากรณ์เพียงส่วนน้อยแล้ว ส่วนใหญ่อยู่ในระดับแก่นแท้หรือแม้กระทั่งระดับผลึก เพียงแต่พวกมันกลับมีอยู่เป็นจำนวนมาก อย่างไรก็ตามสัตว์ปีศาจที่อยู่ในที่นี้ เป็นเพราะปนเปื้อนปราณศพ ส่วนใหญ่จึงมีพลังป้องกันที่ค่อนข้างแข็งแกร่ง นอกจากนี้เป็นเพราะปราณรับรู้และความสามารถในการมองเห็นในที่นี้ถูกจำกัด จึงมักตรวจพบพวกมันได้เมื่ออยู่ในระยะไม่เกินสิบจ้างเท่านั้น แต่ด้วยพลังจิตในตอนนี้ของหลิ่วหมิงร่วมกับความสามารถในการป้องกันอันน่าอัศจรรย์ของมีดแก่นปีศาจเขียวในมือ หลิ่วหมิงจึงไม่แยแสสนใจสัตว์ปีศาจเหล่านี้แม้แต่น้อย และจัดการกับพวกมันได้ในพริบตาโดยไม่ได้เสียเวลาไปมากนัก เจ้าเชียนอิงคล้ายกับไม่ยอมน้อยหน้าก็ไม่ปาน นางเร่งเร้าการทำงานของธนูสั้นลายม่วงในมือ และสังหารสัตว์ปีศาจอย่างต่อเนื่องไปได้ไม่น้อยเช่นกัน ด้วยเหตุนี้ คนทั้งสองจึงกลายร่างเป็นลำแสงเหาะเหินเคลื่อนตัวลึกเข้าไปในส่วนลึกของสายหมอกสีดำอย่างรวดเร็ว แม้ได้รับความตื่นตระหนกบ้างแต่กลับไร้อันตราย และกำลังจะบินออกจากขอบเขตของหมอกพิษในไม่ช้า ทันใดนั้น หมอกดำด้านหนึ่งของคนทั้งสามพันเกิดการปั่นป่วนขึ้นอย่างรุนแรง เงาดำใหญ่หนาอย่างยิ่งสายหนึ่งฟาดลงมาดุจสายฟ้า ราวกับเป็นกระบองยักษ์ทุบลงมาบนศีรษะของคนทั้งสามก็ไม่ปาน เงาดำยังไม่ทันมาถึงแต่กลิ่นคาวฉุนเฉียวขุมหนึ่งกลับโชยมาปะทะจมูกแล้ว สีหน้าของหลิ่วหมิงแปรเปลี่ยนไป พลันเอื้อมมือไปดึงแขนของเจ้าเชียนอิงที่ยังไม่มีอาการตอบสนองเข้ามา ประกายแสงสีดำบนร่างเปล่งแสงสว่างเจิดจ้า และเบี่ยงตัวหลบไปด้านข้างหลายจ้าง เงาดำใหญ่หนาสายนั้นพุ่งผ่านคนทั้งสองไปอย่างรวดเร็ว แรงลมมหาศาลกดดันเข้ามา ผลักให้คนทั้งสองต้องถอยหลังไปไกลสิบกว่าจ้าง ม่านตาของหลิ่วหมิงหรี่ลง ประกายแสงสีม่วงกระพริบวาบขึ้นในดวงตา เงายักษ์ที่เพิ่งพุ่งผ่านไปอย่างฉิวเฉียดนั้น หลิ่วหมิงมองเห็นว่าบนเงานั้นปกคลุมไปด้วยเกล็ดสีดำขนาดเท่าปากชาม ดูเหมือนเงานั้นจะเป็นหางของสัตว์ปีศาจยักษ์บางชนิด ระวัง นั่นคืออสรพิษปีศาจหมางกู่ เป็นหนึ่งในสัตว์ปีศาจที่ทรงพลังที่สุดในปราณพิษศพปีศาจ รีบไปเร็วเข้า หมัวเทียนกล่าวด้วยสีหน้าที่แปรเปลี่ยนไป เมื่อหลิ่วหมิงได้ยินเช่นนี้ก็ขมวดคิ้ว ขณะกำลังจะเอ่ยวาจา สีหน้าของหลิ่วหมิงพลันแปรเปลี่ยนไปอย่างใหญ่หลวง รีบใช้มือข้างหนึ่งโอบร่างของเจ้าเชียนอิง แสงสีเงินส่องสว่างขึ้นที่ด้านหลังของหลิ่วหมิง ปีกเนื้อสีเงินทั้งสองกางออกและกระพืออย่างแรงคราหนึ่ง ร่างพลันกลายเป็นประกายสีเงินสายหนึ่งพุ่งทะยานไปข้างหน้า พริบตาที่หลิ่วหมิงบินออกไป ศีรษะของอสรพิษขนาดมหึมาก็พุ่งเข้ามาตรงจุดที่หลิ่วหมิงเพิ่งยืนอยู่ เขี้ยวยักษ์ของมันขบกัดได้แต่ความว่างเปล่า เหงื่อเย็นเยียบบางๆชั้นหนึ่งผุดขึ้นบนหน้าผากของหลิ่วหมิง ใบหน้าเปลี่ยนเป็นเคร่งขรึมและไม่เอ่ยอันใด ปราณดำและประกายสีเงินบนร่างของหลิ่วหมิงส่องแสงสว่างเจิดจ้า ความเร็วในการเหาะเหินพลันเพิ่มขึ้นอีกเกือบเท่าตัว ใบหน้างดงามของเจ้าเชียนอิงซีดเผือดอย่างยิ่ง และยอมให้หลิ่วหมิงโอบกอดไว้แต่โดยดีไม่พยายามดิ้นหนีแต่อย่างใด โฮ เสียงคำรามกึกก้องดังสะท้อนมาจากในหมอกดำด้านหลัง และไล่ตามเข้ามาใกล้อย่างรวดเร็ว สีหน้าของหลิ่วหมิงแปรเปลี่ยนไป แสงสีดำบนร่างกายพลันส่องสว่าง ครู่ต่อมาร่างของหลิ่วหมิงก็สั่นไหว คนก็กลายเป็นภาพมายาที่มีลักษณะเหมือนกันทุกประการสามสาย บินแยกย้ายกันไปคนละทิศทาง ฟุบ เบื้องหน้าของหลิ่วหมิงพลันสว่างขึ้น หลิ่วหมิงพุ่งทะยานออกจากทะเลหมอกสีดำพร้อมกับเจ้าเชียนอิงในอ้อมแขน สิ่งที่ปรากฏสู่สายตา เป็นที่ราบขนาดมหึมาที่ดูค่อนข้างรกร้างว่างเปล่าแห่งหนึ่ง หลิ่วหมิงมีสีหน้าตกตะลึง แต่ยังคงบินต่อไปไม่กล้าหยุดลำแสงเหาะเหินแม้แต่น้อย ไม่ต้องหนีแล้ว อสรพิษปีศาจหมางกูตัวนั้นไม่ยอมออกจากปราณพิศพปีศาจมาไล่ล่าพวกเราหรอก หมัวเทียนกล่าวเบาๆแม้หลิ่วหมิงได้ยินเช่นนี้ก็ยังคงบินต่อไปอีกสักระยะหนึ่ง จากนั้นจึงหันศีรษะมองกลับไปในสายหมอกสีดำที่อยู่ไกลออกไป เมื่อเห็นว่าไม่มีสิ่งใดบินออกมาจริงๆจึงหยุดร่างลง ใบหน้าของเจ้าเชียนอิงแดงก่ำ รีบผละออกจากอ้อมแขนของหลิ่วหมิงและทิ้งตัวลงด้านข้าง เมื่อครู่นี้เป็นสัตว์ปีศาจอันใดกันถึงมีขนาดใหญ่โตมหึมาเช่นนี้ ทั้งยังมีกลิ่นอายน่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่ง ให้ความรู้สึกน่าเกรงขามยิ่งกว่าระดับเชี่ยวชาญมหัศจรรย์คนใดที่ข้าเคยพบมาก่อนมากนัก หลิ่วหมิงไม่ได้สนใจเจ้าเชียนอิงแต่กลับหันไปถามหมัวเทียน สัตว์ปีศาจตนนั้นไม่รู้ว่ามีชีวิตอยู่ในทะเลหมอกแห่งนี้มานานเท่าใดแล้ว เกรงว่าน่าจะอยู่มาหลายแสนปีแล้ว แทบจะกลายเป็นครึ่งปีศาจครึ่งซากศพไปแล้ว แน่นอนว่าย่อมน่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่ง หมัวเทียนกล่าวขณะที่มีประกายแสงวาบขึ้นในดวงตา ม่านตาของหลิ่วหมิงหดตัวลง แววหวาดหวั่นพรั่นพรึงปรากฏขึ้นในดวงตาของหลิ่วหมิง ต่อให้เป็นตัวตนระดับเชี่ยวชาญมหัศจรรย์ก็มีอายุขัยยืนยาวไม่เกินหลายหมื่นปีเท่านั้น การมีชีวิตอยู่มาได้หลายแสนปี สัตว์ปีศาจตัวนั้นคงจัดได้ว่าเป็นสัตว์ปีศาจโบราณอันดับต้นๆตัวหนึ่งแล้ว แต่โชคดีที่มันไม่ได้ไล่ตามมา ไม่เช่นนั้นวันนี้ตนเองคงยากรอดพ้นจากความตายอย่างแน่นอน หลิ่วหมิงระบายลมหายใจเบาๆและสงบสติอารมณ์อยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นจึงหันมองไปรอบบริเวณ เบื้องหน้าเป็นที่ราบรกร้างว่างเปล่าแห่งหนึ่ง หมอกดำหนาทึบลอยปั่นป่วนในอากาศ และทอดยาวไปไกลสุดสายตาไร้ที่สิ้นสุด บนที่ราบนั้น นอกจากเสาศิลาสีดำยักษ์มากมายที่ตั้งตระหง่านกระจัดกระจายอยู่ทั่วทุกที่แล้ว ก็ไม่มีสิ่งใดอีกแม้แต่น้อย เสาศิลาสีดำเหล่านี้ตั้งตรงสูงตระหง่านอยู่ท่ามกลางสายหมอกสีดำบนท้องฟ้า ทำให้ดินแดนรกร้างแห่งนี้ดูเหมือนเป็นห้องโถงสีดำขนาดมหึมาหลังหนึ่งก็ไม่ปาน ดูแปลกประหลาดอยู่หลายส่วน จบตอน ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปหน่อยค่ะ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดตอนสำคัญ หากมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถแจ้งมาได้ ขอบคุณทุกกำลังใจที่กดติดตามค่ะ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ